พี่เกดครับทรงภาพหลวงปู่ไม่อยู่เลย เดี๋ยวก็ทรงได้ เดี๋ยวก็หลวงปู่หาย จะมีเทคนิคยังไงให้ทรงภาพหลวงปู่ได้อยู่ตลอดเวลา ก่อนอื่นเลยนะคะ พี่เกดมาแปลความหมายก่อนเนาะ เพราะว่าอย่างคุณน้องคนที่ถามมาเนี่ยน่าจะเข้าใจคำว่าทรงภาพและทรงภาพนะคะ อย่างสมมุติเราทรงเจ้า เราก็จะรู้สึกว่าเจ้าเนี่ยมาอยู่กับตัวเรา เราทรงลงทรงนะคะพญานาคเราก็จะรู้สึกว่าพญานาคมาอยู่กับตัวเรา คราวนี้การทรงภาพหลวงปู่เนี่ยก็คือนึกถึงหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยเนี่ยออกนะคะ อยู่ตลอดเวลาหลับตากันจะเห็นเป็นภาพท่านนะคะ ลืมตาก็ยังเห็นด้วยจิตนะคะ ด้วยความรู้สึกว่าอ๋อก็เห็นหน้าหลวงปู่ได้ชัด อันเนี้ยเราจะเรียกว่าการทรงภาพหลวงปู่กันแล้วกันนะคะ คราวนี้ น้องเขาถามมาบอกว่าบางทีก็อยู่บางทีก็หายนะคะ อันเนี้ยมันเป็นเรื่องธรรมดาของคนทางโลกอย่างเราเนาะ แบบว่าคนทางโลกเนี่ยเดี๋ยวก็ไปทำงาน เดี๋ยวก็ไปกินข้าว เดี๋ยวก็ไปสังสรรค์นะคะ เดี๋ยวมีประชุม เดี๋ยวต้องไปต่อกรไปพูดคุยกับคนนู้นคนนี้ เพราะฉะนั้นภาพมันก็จะตัดเป็นแวบแวบแวบอยู่ตลอดเวลา แต่อย่างของคุณน้องคนนี้ก็คือต้องการที่จะแบบทำให้ตัวเองเนี่ยทรงภาพหลวงปู่ได้ตลอดเวลาถูกไหมคะ คือนึกถึงหลวงปู่ได้ตลอดเวลา นึกภาพหลวงปู่ออกได้ตลอดเวลา อันเนี้ยก็เทคนิคนะ ถ้าส่วนตัวของพี่เกด พี่เกดจะพกรูปค่ะนะคะ ก็คือถ้าเรารู้ว่าแบบเอ้ยหลับตาแล้วก็เราแบบนึกหน้าท่านไม่ออกอยู่ๆบางทีหลวงปู่ก็หาย บางทีคุยกับคนอื่นหลวงปู่หายเลยเนี่ย พี่เกดจะมีรูปไว้รูปนึงสมัยใหม่ๆนะคะ คือการจะทรงภาพหลวงปู่ได้หรือทรงหลวงปู่ได้หรือนึกถึงหลวงปู่ได้ออกเนี่ย อันที่หนึ่งเลยคุณจะต้องมีความผูกพันและเคยชินแล้วก็ไม่ลืม ผูกพันเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อพี่เกดต้องเห็นภาพบ่อยๆค่ะ เหมือนสมมุติว่าเราเคยผูกพัน เราเคยชื่นชอบดาราชายอยู่ท่านหนึ่งใช่ไหมคะ เราก็มองสมมุติสมัยอย่างรุ่นพี่เกดเนี่ยก็จะเป็นหลิวเต๋อหัวนะคะ ทุกวันนี้ไม่มีอยู่ในหัวพี่เกดเลยค่ะ มีแต่หลวงปู่ดูเนาะ หลิวเต๋อหัวนี่หายไปเลย สมัยก่อนเนี่ยคือพอมองบ่อยๆ ไปตรงไหนก็จะนึกถึงอยู่ตลอดเวลา เหมือนกันเลยค่ะ ก็คือตัดปรึ๊บกลับมาในการฝึกใจให้ผูกพัน ให้เคยชิน ก็ต้องมองรูปบ่อยๆนะคะ พอต่อให้ไม่เห็น พอใจมันเคยชิน ต่อให้ไม่เห็นรูปก็จะนึกถึงหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยออกนั่นเองค่ะ เทคนิคคือพกรูปนะคะ ส่วนตัวพี่เกดก็จะพกรูปในช่วงใหม่ๆเนาะ เอะอะก็จะดูเลย การจะทรงภาพหลวงปู่ก็คือหลับตาแล้วนึกไม่ออกหลวงปู่หายก็ลืมตาดูรูปในมือนะคะ หรือในมือถืออะไรก็ได้ทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อให้เรานึกออก พอเรานึกออกนึกถึงท่านออกเนี่ยกำลังของท่านนะคะ สายใยนะคะ ก็จะมาแทบทันทีเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยคำถามเนี้ยค่ะ คือการทรงภาพหลวงปู่นะคะ ก็คืออยากจะนึกภาพหลวงปู่ออกตลอดเวลา พี่เกดให้ไอเดียอีกหนึ่ง choice นะคะสำหรับหลายๆคนบางทีเข้าห้องประชุมครั้นจะพกรูปหลวงปู่ไป เดี๋ยวเพื่อนร่วมงาน เพราะมีหลายๆคนนะเขียนมาหาพี่เกดว่าโดนว่า แบบว่าโดนเพื่อนร่วมงานว่าแบบพวกเล่นของอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เฝ้าระวังกรรมตนไม่ไปกวนกรรมใครจะบันทึกบุญเราก็ไม่ไปก่อกรรมให้ใจของใครคนคนนี้ก็เลือกที่จะไม่ได้พกหลวงปู่นะคะแต่อีกสิ่งหนึ่งที่พี่เกดให้ไอเดียเขาไปนะคะก็คือว่าการทรงหลวงปู่เนี่ยค่ะไม่จำเป็นว่าจะต้องนึกภาพออกนะคะแต่ถ้าสมมติไม่ถามว่าจำเป็นต้องนึกภาพออกไหมถ้านึกภาพออกได้ก็ยิ่งดีค่ะเพราะว่าเวลามีภาพใช่ไหมคะมันเหมือนสมองและก็ใจของเราเนี่ยเห็นภาพหลวงปู่ได้ชัดนะคะแต่ถ้านึกไม่ออกเนี่ยให้ใช้วิธีนึกถึงหลวงปู่ค่ะนึกถึงการคุยกับหลวงปู่นึกถึงแบบว่าเรียกหลวงปู่มาส่วนใหญ่นะพี่เกดก็จะนะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโยคือใช้อาศัยเรียกนะคะมองบ่อยๆจนจับจดจำหลวงปู่ได้นะคะก็ทดสอบค่ะในตอนที่แบบว่าเราไม่ได้พกหลวงปู่ไม่ได้มองรูปเนี่ยเรานึกหน้าหลวงปู่ออกไหมถ้านึกได้อันนี้ก็ถือว่าดีแต่ถ้าสมมตินึกหน้าหลวงปู่ไม่ออก <coughs> ให้ใช้การสวดนะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโยหน้าหลวงปู่ก็ยังดูเลือนลางเนี่ยค่ะแต่ว่าการเอื้อนเอ่ยบทเนี้ยมันทำให้รู้สึกว่าพี่เกดกำลังติดต่อขอพลังงานจากหลวงปู่อยู่นะคะเพราะว่าเราเอ่ยคำว่านะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโยเป็นการแบบแสดงความศรัทธาเลื่อมใสต่อหลวงปู่ดูเนี่ยก็จะทำให้พี่เกดรู้สึกว่า หลวงปู่คงมาดูแลอันนี้ก็จะเป็นการทรงพลังของหลวงปู่ค่ะอาจจะไม่ได้ทรงภาพของหลวงปู่แล้วนะคะสำหรับ ใครก็ตามที่ได้ทั้งภาพและทั้งนะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโยมันเหมือนเป็นบทที่ทำให้พี่เกดรู้สึกว่าพี่เกดกำลังเรียกหลวงปู่แล้วก็แบบ อัญเชิญหรือก็น้อมบารมีหลวงปู่มาอยู่กับที่ตัวพี่เกดนะคะพี่เกดก็จะแบบสวดอย่างนี้ปุ๊บจากนั้นก็ไปทำอย่างอื่นเลยค่ะนะคะการที่จะทำให้เราทรงหลวงปู่ได้อันที่หนึ่งต้องน้อมค่ะก็นึกถึงด้วยความนอบน้อมเนาะก็พี่เกดก็จะใช้บทนะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโยเพื่อเป็นการที่แบบเหมือนพี่เกดรู้สึกว่าฉันร่ายคาถาเพื่อที่จะแบบว่าให้นึกถึงหลวงปู่แล้วก็น้อมเอากำลังของท่านมาที่ตัวฉันได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือฝึกมองภาพบ่อยๆจนกระทั่งเราจำได้ค่ะว่าแบบว่าโอ้หน้าหลวงปู่เป็นอย่างนี้นะหลับตาลืมตาก็จะนึกหน้าหลวงปู่ออกช่วงไหนที่เราลืมไปอาจจะเป็นไปได้ว่ามีเรื่องทางโลกเข้ามาแล้วแบบเราก็ลืมนึกภาพนะคะภาพหลวงปู่ก็ตัดอยู่บ่อยๆดังนั้นก็กลับมาอีหลอบเดิมค่ะคือมาพกผู้รูปนะคะมาพกภาพดูรูปมองบ่อยๆเดี๋ยวเราก็จะจำได้เองจำภาพหลวงปู่ได้ไม่ได้ก็มันไม่ได้เป็นอะไรที่สำคัญเท่าจิตเราอะค่ะนึกน้อมศรัทธาเลื่อมใสและน้อมบารมีหลวงปู่นะคะด้วยการที่แบบอย่างของพี่เกดเนาะนะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโยพอมันทำบ่อยๆปุ๊บเวลาเราเอ่ยคำนี้ออกมามันเป็น keyword ของร่างกายจิตวิญญาณแล้วก็สมองของพี่เกดเลยว่าโอ้กำลังจะน้อมบารมีหลวงปู่นะอันเนี้ยค่ะก็ลองดูเนาะปกติเราก็นะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโยเราท่องด้วยปากเปล่าๆตอนนี้ลองแบบนะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโยแล้วก็มองรูปหลวงปู่นะคะแล้วก็แบบ หลวงปู่มาสถิตอยู่ในใจหนูสร้างจิตจักรพรรดิให้เกิดขึ้นกับตัวหนูรวมกำลังนะคะแล้วก็ส่งกำลังมาให้หนูเนี่ยมีจิตใจที่เชื่อมติดแนบชิดอยู่กับ จิตของหลวงปู่หรือกำลังของหลวงปู่อยู่ตลอดเวลาใช้รูปนามของหนูในการผ่านกำลังของหลวงปู่เลยนะคะ อันเนี้ยก็สามารถฝึกได้บ่อยๆค่ะ มีอะไรก็คุยกับท่านมองภาพท่านบ่อยๆ เดี๋ยวการทรงกำลังของหลวงปู่ก็จะเกิดขึ้นกับตัวเราได้เอง หวังว่าจะได้ไอเดียในการทรงหลวงปู่หรือทรงเขาเรียกว่าทรงกำลังเนาะผ่านกำลังบารมีบุญของท่านเนี่ยผ่านรูปนามเราเพื่อให้เกิดประโยชน์กับตัวเอง แล้วก็หมู่มวลมนุษยชาติ หรือภพภูมิทั่วทั้ง3แดนโลกธาตุกันนะคะ สาธุค่ะ